สวัสดีครับผมอยู่กับผมโบ๊ททำทุกอย่าง Channel ก็เป็นช่องที่ทำทุกอย่างตามชื่อช่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปกินคลิปเที่ยวคลิปรีวิวนะครับคลิปความรู้คลิปอะไรต่างๆนะครับ ถ้ามีโอกาสเข้ามานะครับ ถ้าเราทำได้นะครับเราจะทำให้หมดเลยตามชื่อช่องเลยนะครับ ผมแต่สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่รีวิวนะครับ หรือว่าแนะนำกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ผมที่ใช้ เครื่องมือช่างแบรนด์ Dewalt อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่ง item นะครับที่น่าจะมีไว้ใช้กันนะครับ ก็เอามาแนะนำกันก็แล้วกันนะครับ ผมสำหรับเจ้าตัวที่เรามาแนะนำในวันนี้นะครับ เป็นตัวที่ใช้ เรียกว่าเอาพลังงานนะครับจากแบตเตอรี่ Dewalt เนี่ยออกมาใช้งานให้คุ้มค่าสำหรับ หลายคนนะครับ อาจจะเป็นพ่อบ้าน DIY หรือว่าซื้อเครื่องมือช่าง Dewalt มาเนี่ย แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ซื้อมาเก็บซื้อมาสะสมเพราะชอบนะครับ แต่ว่าแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานเป็นเวลานานเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เสื่อมหรือเสียได้นะครับผมสำหรับตัวที่เราเอามาแนะนำในวันนี้นะครับ มีอยู่ 2 รุ่นด้วยกันนะครับ เป็นตัวที่สามารถนำพลังงานนะครับออกมาใช้ สำหรับนำพลังงานจากแบตเตอรี่ Dewalt เนี่ยออกมาใช้ได้ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ แต่ 2 ตัวนี้นะครับผมมีราคาที่ต่างกันค่อนข้างมากนะครับ มันมีอะไรที่ต่างกันบ้างนะครับ แล้วเราเนี่ยควรใช้ตัวไหนตัวไหนมันเหมาะสมกับเรามากกว่ากันนะครับ ลองมาดูครับผมโอเค อันดับแรกเรามาถึงตัวสินค้ากันก่อนนะครับผมเจ้าตัวแรกนะครับผมเป็น Dewalt DCB 090 นะครับผมเจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นเปรียบเหมือนเป็น power bank ให้กับเรานะครับ ถ้าเรามีแบตเตอรี่ของเครื่องมือช่าง Dewalt อยู่แล้วนะครับผมส่วนอีกตัวนึงเนี่ยเป็น DCB 094 นะครับก็เปรียบเสมือนเป็น power bank เหมือนกันนะครับ แต่ว่า 2 ตัวนี้มีข้อแตกต่างกันที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องราคาและสิ่งที่ได้กันก่อนนะครับผมสำหรับเจ้า DCB 090 ตัวนี้นะครับผมถ้าเราซื้อมานะครับจะมีแค่กล่องกระดาษนะครับ หรืออาจจะเป็นแพ็กเกจของบางร้านเนี่ยก็อาจจะเป็นบางล็อตผลิตนะเป็นแผ่นกระดาษอยู่ข้างหลัง แล้วก็มีพลาสติกใสเคลือบข้างหน้านะครับ แข็งๆเนี่ยเหมือนกับพวกแผงของเล่นเด็กอะไรแบบนี้เลยนะครับ ในราคา 690 บาทนะครับ อันนี้เป็นราคาที่ตัวผมได้มานะ อันนี้สั่งมาจาก Shopee นะครับผม ในร้านออนไลน์จำไม่ได้แล้วว่าสั่งมาจากร้านไหนนะครับ ก็ซื้อมาใช้งานอยู่ ระยะหนึ่งละประมาณปีนึงได้แล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะครับผมเป็น DCB 094 นะครับ ตัวนี้ได้มาจากมงคลชัยศรีราชานะครับ หรือ MKC2 นะครับ ตรงสะพานข้ามบายพาสนะครับ จากเส้นอัสสัมชัญไปสวนเสือศรีราชานะครับ ข้ามบายพาสจะมีห้างเครื่องมือช่างอยู่นะครับ ผมตัวนี้ได้มาในราคา 3,200 บาทนะครับผมในกล่องนะครับก็จะเป็นกล่องกระดาษ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ได้มาเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่าเจ้าตัว 090 นะครับ อันดับแรกเลยจะมีตะขอแขวนแบบนี้นะครับ ให้มานะครับ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ 100 วัตต์นะครับผมตัวนี้สามารถนำมาใช้ชาร์จไฟนะครับเข้าให้กับแบตเตอรี่ได้นะครับ แต่ มันถ้าเป็นแบตเล็กๆไม่เท่าไหร่นะแบตใหญ่ๆเนี่ยร้อนนะจากที่ลองนะครับคือค่อนข้างร้อนมากเลย คือสามารถชาร์จแบตกลับเข้าไปให้แบตเตอรี่ของเราได้นะครับ ในขณะที่ 090 เนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับ คือสามารถที่จะเอาไฟจากแบตเตอรี่ออกมาใช้ได้อย่างเดียว แต่ตัว 094 นะครับสามารถชาร์จไฟกลับให้แบตเตอรี่ได้ด้วยอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับผม 100 วัตต์ก็มีมาให้ในชุดอยู่แล้วนะครับผมมีมาให้ในชุดอยู่แล้วตัวนี้ 100 วัตต์นะครับแล้วก็ขนาดเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากๆเลย นะครับ ลองดูนะครับเทียบกับแบตเตอรี่ 20 โวลต์ 5 แอมป์นะครับผมเห็นไหม ใหญ่นะครับใหญ่มากๆเลย แล้วก็มีสายนะครับผม Type C to Type C มาให้นะครับ ในชุดเลยนะครับ ในกล่องมีมาให้ครบๆแบบนี้เลยครับผม มันก็จะต่างจากตัว 090 แต่ราคาเนี่ยก็ต่างกันมากเช่นกันนะครับ 690 นะครับกับ 3,200 บาท ทีนี้นะครับในเมื่อราคามันต่างกันขนาดนั้นนะครับ การใช้งานเนี่ยมันจะมีอะไรที่ต่างกันบ้างนะครับ ลองดูกันก่อนเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว DCB 090 ตัวนี้นะครับ ข้อดีของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับผม อย่างตัวนี้ 12 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ สามารถที่จะใส่และก็ใช้งานได้นะครับ แบบปกติเลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็น 20 โวลต์ 5 แอมป์นะครับ 20 โวลต์หรือ 18 โวลต์ก็แล้วแต่นะครับของ Dewalt เนี่ยเขาจะมีออกมา ใน 2 อย่างนะครับ บางล็อตผลิตนะครับ บางที่ผลิตเนี่ยก็จะเขียนว่า 18 โวลต์ บางที่ก็จะเขียนว่า 20 โวลต์นะครับ ซึ่ง มันคือตัวเดียวกันนะครับผม ถ้าเราใส่กับแบต 20 โวลต์หรือ 18 โวลต์นะมันก็จะค่อนข้างตัวใหญ่หน่อยนะครับ แต่สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับ โดยที่พอร์ตที่เราจะนำไฟออกมาจากแบตเตอรี่ได้นะครับ จะเป็น USB นะครับทั้ง 2 ช่องเลยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับถ้าเรานำไปชาร์จมือถือนะครับ พร้อมกันทั้ง 2 ช่องเนี่ยมันจะชาร์จช้ามากๆนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าแบตจะหมดไวกว่าปกติด้วยนะครับ ในขณะที่เราชาร์จแค่ช่องเดียวเนี่ยเราผัดกันชาร์จเนี่ยเครื่องนึงเต็มเอาอีกเครื่องนึงมาชาร์จให้เต็มเนี่ยรู้สึกแบตหมดน้อยกว่านะครับ ซึ่งตัวเนี้ยไม่แน่ใจในการออกแบบนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรอ่ะเราจะลองชาร์จเข้ากับตัว ลองเจ้าตัว DCB 090 นะครับผมกับแบต 20 โวลต์ 5 แอมป์นะ ชาร์จ Samsung Galaxy Note 20 Ultra นะครับผมตัวนี้เป็น Note 20 Ultra นะครับผม นี่นะ ปิดกล้องอยู่อาจจะมองยากนะครับ Note 20 Ultra 5G นะครับ จะลองชาร์จดูนะครับว่า มันจะชาร์จเร็วชาร์จช้าแค่ไหนนะครับ ตอนนี้นะครับจะขึ้นอยู่ว่า 1 ชั่วโมง 35 นาทีเอา นะครับ1ชั่วโมง 35 นาทีก่อนจะเต็มนะครับ ก็คือได้ความเร็วที่ชาร์จอยู่ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรา ใช้กับแบต 12 โวลต์ล่ะ มันจะชาร์จได้ความเร็วเท่ากันไหม นะครับ เป็น DCB 090 ตัวเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนแบตเป็น 12 โวลต์ 3 แอมป์ นะครับ ตัวนี้เป็นแบต 12 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ กับตัว DCB 090 ชาร์จเข้าGalaxy Note 20 Ultra เครื่องเดิมเลยนะครับ โอ้ขออภัยฟิล์มหลุดNote 20 Ultra เครื่องเดิมนะครับ แบตเนี่ยตอนนี้มีอยู่ 25% นะครับ ก็ 1 ชั่วโมง 35 นาทีก่อนจะเต็มเท่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราใช้แบต 12 โวลต์หรือ 20 โวลต์นะครับ ก็ ให้ความเร็วในการชาร์จเนี่ยที่เท่าๆกันนะครับ ก็คือไม่ได้รองรับชาร์จเร็วอยู่แล้วนะครับ เจ้า 2 ตัวนี้นะ นี่ พอร์ตนะครับจะเป็น USB ทั้ง 2 พอร์ตเลย เพราะฉะนั้นการที่ถ้าเรามีมือถือที่เป็นสาย Type C to Lightning Type C to Type C อะไรแบบเนี้ย ตัวนี้จะไม่ค่อยเหมาะนะครับ แล้วก็ชาร์จค่อนข้างช้านะครับ ใครที่บอกว่าไม่รีบนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะเจ้าตัวนี้นะครับ690 บาท เราจะใช้ทำงานได้ในลักษณะนี้เลยนะครับ ทีนี้ลองมาดูเจ้าตัว DCB 094 บ้างนะครับ ตัวนี้นะครับราคา 3,200 บาทนะครับ ลองมาดู ตัวนี้จะไม่สามารถใช้กับแบต 12 โวลต์ได้นะครับ ผมจะใช้กับแบต 20 โวลต์อย่างเดียวนะครับ 20 โวลต์18 โวลต์ flex โวลต์เนี่ยใช้ได้นะครับ ลองดู power stack อะไรพวกนี้คือใช้ได้นะ ตัวนี้จะเป็นล็อกนะครับ จะไม่เหมือนตัว DCB 090 สามารถที่จะดันเข้าดึงออกแบบปกติได้เลย ตัวนี้จะมีล็อกนะครับ แล้วล็อกค่อนข้างแน่นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใส่เนี่ยแนะนำว่าให้เรากดปุ่มที่เราจะใช้ปลดแบตเตอรี่ก่อนนะครับ แล้วดันเข้าไปประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ดันเข้าให้สุดเลยนี่ นะครับ ตัวนี้ก็จะมี สถานะ การชาร์จแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับ ถ้าเรานำมาชาร์จไฟกลับเข้าแบตเตอรี่นะครับ จะมีสถานะบอกว่าครับว่ากำลังชาร์จหรือว่าเต็มแล้ว หรือว่าแบตเตอรี่ร้อนเกินหรือมีปัญหาอะไรแบบนี้นะครับผมพอร์ตที่ให้มานะครับผมจะเป็น Type C 1 พอร์ต แล้วก็USB 1 พอร์ตนะครับ ถ้าเราจะชาร์จไฟกลับเข้าแบตเตอรี่เนี่ยเราจะต้องเสียบเข้าช่อง Type C เท่านั้นนะครับ เพราะตัวนี้จะเป็น Input และ Output นะสำหรับช่อง Type C ส่วนช่อง USB เนี่ยจะจ่ายไฟ Output ออกอย่างเดียวนะครับ สังเกตดูนะ ทีนี้เราจะลองชาร์จด้วยสายเส้นเดิมนะครับ สายเส้นเดิมนะ ตัวนี้เสียบเข้าที่ช่อง USB ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้มือถือเป็นเครื่องเดิมนะครับ Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G นะครับ ต้องเปิดกล้องให้ดูนะเพราะว่ามือถือเดี๋ยวนี้แยกยากเหลือเกินไม่รู้รุ่นไหนเป็นรุ่นไหน ลองดูนะครับ เสียบชาร์จนะครับผม ก็จะขึ้นบอกอยู่ว่า 1 ชั่วโมง 35 นาทีก่อนจะเต็มนะครับ ก็คือชาร์จเท่ากันเลยนะครับ เท่ากับตัว DCB 090 เลยนะครับ ในแบต 20 โวลต์ 5 แอมป์นะ ทีนี้ถ้าเราใช้เป็น Type C ล่ะ นะครับมาลองดูนะครับ ตัวนี้สามารถใช้ Type C นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Input หรือ Output ก็ได้นะครับ ผมเราจะลองใช้สายของ Dewalt ที่เขาให้มาเลยนะครับ น่าจะรองรับชาร์จเร็วมาอยู่แล้วนะครับ เพราะเขาให้มาคู่กับตัวอะแดปเตอร์ 100 วัตต์เลยนะครับ ตัวนี้ Samsung Galaxy Note 20 Ultra เนี่ยไม่รู้ว่าเขารองรับชาร์จเร็วที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้ารองรับอยู่ที่ไม่เกิน 100 วัตต์เนี่ยคือตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเรารองรับเกินจาก 100 วัตต์เนี่ยมันก็จะชาร์จได้แค่ 100 วัตต์นะครับ ตัวนี้ขึ้นว่าชาร์จด่วนนะครับเมื่อกี้ นี่นะครับขึ้นว่าชาร์จด่วน เนี่ยพอเราปิดไปแล้วมันจะไม่ขึ้นแล้วนะครับแต่ตรงนี้จะขึ้นอยู่ว่า1ชั่วโมง14นาทีก่อนจะเต็มนะครับก็คือตัว Note 20 Ultra เนี่ยมันไม่ได้รองรับชาร์จเร็วแบบว่าเร็วมากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับว่าน่าจะมองทันว่ามันจะขึ้นว่าชาร์จด่วนให้เราละ เห็นไหมการชาร์จด่วน 26% นะครับก็คือรองรับชาร์จเร็วแล้วนะครับผมก็ชาร์จเร็วถ้าไม่เกิน100วัตต์เนี่ย ใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิน100วัตต์เนี่ยเราก็อาจจะใช้กับอะแดปเตอร์เดิมที่ อะแดปเตอร์ที่มันมีวัตต์สูงกว่ามันก็จะได้เร็วกว่านะครับแต่ถ้าเครื่องไหนรองรับไม่ถึง100วัตต์เนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยก็เหลือเกินแล้วนะครับผมเกินจากที่เราจะใช้งานแล้วนะครับและสามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมกลับเข้าไปให้ตัว แบต Dewalt ของเราด้วยนะครับผมโดยใช้อะแดปเตอร์100วัตต์ตัวนี้นะครับที่มีให้มาแต่ว่า2ตัวนี้นะครับผมราคาเนี่ยมันต่างกันมากเลยนะครับและของที่ได้เนี่ยมันก็ต่างกันนะครับก็ต้องบอกว่าการใช้งานนะครับมันใช้งานโดยรวมเนี่ยก็คือเป็น power bank เหมือนกันนะครับแต่ว่าเจ้าตัว DCB 094เนี่ยก็เปรียบเป็นแท่นชาร์จให้เราด้วยนะครับแทนพวก DCB 115 DCB 112 อะไรพวกเนี้ยได้เลยนะครับผม แต่ว่า ก็ไม่เหมาะนะครับผมจริงๆแล้วคือตัวเขาค่อนข้างเล็กเนาะเพราะฉะนั้นมันจะอมความร้อนค่อนข้างมากกว่าแท่นชาร์จใหญ่ๆนะครับอย่างถ้าเราใช้ DCB 115 DCB 118 ชาร์จแบตเตอรี่นะครับแล้วใช้ตัวเนี้ยเป็น power bank เนี่ยก็ถือว่าดีเลยนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะไม่คุ้มกับราคาที่เราซื้อมาในราคา 3,000 กว่าบาทนะครับผมแต่ว่าในกรณีที่เราบางครั้งเราฉุกเฉินเราออกไปไหนเราลืมแท่นชาร์จเนี่ยในขณะที่เราพกไปแค่นี้นะครับผมเราสามารถที่จะชาร์จแบตให้มือถือก็ได้หรือจะชาร์จแบตกลับไปให้กับแบตเตอรี่ของ Dewalt ของเราก็ได้นะครับผมขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนยังไงนะครับก็มาแนะนำให้ดูกันคร่าวๆนะครับสำหรับเจ้า2ตัวนี้นะครับ DCB 090 นะครับและ DCB 094 นะครับเรื่องรูปร่างหน้าตาเนี่ยให้ตัว DCB 094 ชนะเลยส่วนเรื่องราคานะครับ DCB 090 ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ690 บาทเท่านั้นนะครับแต่ว่าสามารถที่จะนำไปชาร์จแบตเตอรี่ ให้กับหลายๆอุปกรณ์ของเราได้นะครับผมโดยที่ใช้ output ออกมาเนี่ยเป็น USB แบบนี้นะครับผมในขณะที่ตัวเนี้ย DCB 094 เนี่ย 3,000 กว่าบาทนะครับ output ได้นะครับ2พอร์ตนะครับไม่ว่าจะเป็น USB-C หรือ USB นะครับแต่ว่าตัวนี้ลองชาร์จ2ตัวพร้อมกันแล้วนะครับก็ยังชาร์จเร็วอยู่นะครับในพอร์ต Type C แล้วก็พอร์ตที่เป็น USB ก็ชาร์จแบบปกติอยู่นะครับไม่ได้รู้สึกว่าช้าลงหรืออะไรเลยนะครับจากที่ลองใช้งานมาตัวนี้นะครับใช้งานมาได้อยู่ประมาณสัก1เดือนนะครับแต่ตัวเนี้ย090เนี่ยใช้มา1ปีแล้วนะครับ094 1เดือนนะครับประมาณ1เดือน โดยขณะที่เคยลองชาร์จเข้าแบตเตอรี่เนี่ยครั้งเดียวนะครับเป็น 20 โวลต์ 5 แอมป์นะครับต้องบอกเลยว่าร้อนมากๆร้อนจี๋เลยนะครับก็ไม่แนะนำเอาไว้ในกรณีฉุกเฉินจริงๆจะดีกว่านะครับแต่ถ้าเราเอาอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับผมมาชาร์จเข้ามือถือเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเร็วมากๆนะครับผมเพราะตัวเนี้ย output เนี่ยไม่น่าจะถึง100วัตต์ Type C เนี่ยนะไม่น่าจะถึง100วัตต์นะครับผมแต่ตัวเนี้ย output 100วัตต์เลยครับผมตัวอะแดปเตอร์ที่ได้มานะครับบางนะครับถ้าเปรียบเทียบกับความใหญ่นะถือว่าบางสวยงามมากๆนะครับก็ประมาณนั้นเลยถ้า เราเลือกที่จะใช้งานนะครับสำหรับสายงบประหยัดนะครับ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เป็น DCB 090 นะครับในราคาแค่ 690 บาทนะครับหรือใครอาจจะได้ถูกกว่านั้น หรือใครจะส่วนลด Shopee Lazada ก็จะยิ่งถูกลงไปนะครับ ส่วนตัวเนี้ยซื้อจากหน้าร้านนะครับ ราคา 3,200 บาทนะครับ ถ้าเป็นในออนไลน์นะครับ มีโค้ดส่วนลดอะไรก็จะยิ่งถูกลงไปนะครับ ก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้กัน แต่ว่า ราคาเนี่ยมันต่างกันมากๆเลย ตัวเนี้ยซื้อตัวนี้ 5 ตัวนะครับ ซื้อตัวนี้ 5 ตัว ซื้อตัวนี้ 1 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความคุ้มค่าเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยคุ้มมากกว่าในกรณีที่เรามีแบตมีแท่นชาร์จอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเอาตัวเนี้ยมาใช้แบบตัวเดียวจบเลยเนี่ย โดยที่ว่าเราซื้อแบตเตอรี่มาแค่ก้อนเดียวนะครับ แล้วก็ซื้อตัวนี้มานะครับทั้งชุดเนี่ย แล้วเราชาร์จโดยใช้ตัวนี้ชาร์จกลับเข้าแบตเนี่ย ร้อนนะครับ ร้อนมากๆเลยไม่เหมาะนะครับ ไม่เหมาะเอาไว้ใช้แค่ฉุกเฉิน ชาร์จแบตกลับเข้ามาฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ ราคา 3,000 กว่าบาท อยู่ที่เราจะเลือกใช้เลยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยใช้ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ต้องบอกตรงๆว่าใช้ตัวนี้นะครับ เพราะว่ารูปร่างหน้าตาที่มันหล่อและชาร์จเร็วนะครับ ในขณะที่ มีมือถือหลายเครื่องเนาะเครื่องหนึ่งก็อาจจะไม่ได้ชาร์จเร็วอยู่แล้วนะครับผมอย่าง Samsung Galaxy A7 2018 ก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวชาร์จนะครับผม โอเคครับผมก็เลือกใช้งานตามความพอใจกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงฝากไว้เท่านี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ทางเราทำออกมานะครับผมรับรองว่ามีคลิปออกมาให้ดูในหลาย ๆ แนวแน่นอนนะครับแล้วก็คลิปต่อไปนะครับผมก็จะเป็นคลิปที่ตอบคำถามเกี่ยวกับคนนี้นะครับผมนี่คนนี้เลยนะครับเขาถามเข้ามาว่าดูแลเก็บรักษาเครื่องมือยังไงนะครับคือ 1 ปีเนี่ยทำไมเครื่องมือยังดูใหม่จังนะครับ ต่างจากของเขาเลยเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้ดูนะครับ ว่าเราเก็บรักษาดูแลรักษาเครื่องมือยังไงทำไมมันถึงยังใหม่อยู่นะครับ ก็ไว้ติดตามชมกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเรา เพื่อจะให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วก็ถ้าช่องนี้เปิดสร้างรายได้ได้เมื่อไหร่เราจะมีของมาแจกกันนะครับผมอย่าลืมนะครับคนที่กดไลค์ก่อนกด Subscribe ก่อนเนี่ยจะมีโอกาสที่จะได้ของรางวัลมากกว่าฝากด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ